เมื่อสามีถูกจองจำในห้องขัง หญิงวัย ยี่สิบสาม ปี ต้องดิ้นรนรับจ้าง แต่หาไม่พอประทังลูกเล็ก รวมถึงน้องต้องขาดเรียนบ่อย หลังพ่อและแม่เสียชีวิต ปุ๋ยต้องรับน้องมาเลี้ยง ขณะที่ตัวเองก็มีลูกสามคนต้องอุ้มชู ฐานะเข้าขั้นขัดสน หาได้ไม่พอกิน สามียังถูกจับเข้ารับโทษในเรือนจำขณะปุ๋ยตั้งท้องลูกคนที่สามได้สามเดือน ต้องทนแบกรับภาระเลี้ยงน้องและลูกอย่างข้นแค้น มานะทำงานหารับจ้าง เมื่อหน้าน้ำหลากจนน้ำท่วมบ้าน ออกรับจ้างขับเรือ และขออาศัยบ้านญาติอยู่ชั่วคราว ที่ตำบลหนองปลิง ไม่วายถูกอาบุกลวนลาม เป็นเหตุให้ต้องหอบลูกน้อยสามคน และน้องสาวมาอาศัยบ้านป้าในตำบลเจริญผล อำเภอบรรพตพิสัย แต่ก็ใช่จะสุขสบาย บ้านที่ค้างค่าเช่าหลายเดือนร่วมหมื่นบาท ลูกหลานฝั่งทางป้า วัยกำลังกิน กำลังนอนรวมอีกแปดชีวิต ทำให้ปุ๋ยต้องออกช่วยป้ารับจ้างซ่อมแซมต่อเติมบ้าน แล้วแต่จะมีคนว่าจ้าง ยามไหนไม่มีงานก็จะไปรับจ้างเป็นเด็กปั๊ม รายได้ สองร้อย บาทต่อวัน ก็ยังไม่พอใช้จ่าย ลูกคนเล็ก หนึ่งปีแปดเดือน ต้องอดนม อย่างดีก็แค่ชงนมข้นหวาน ให้ลูกกินประทังหิว
<chuckles> ก็มีปัญหากับ อาค่ะ ก็ตอนน้ำท่วมที่น้ำพังเข้าตลาดอะค่ะ หนูก็มาพายเรือรับจ้าง แล้วมาอาศัยเขานอน ก็โดนอาเขานะคะข่มขืนค่ะ ก็เลยอยู่ที่บ้านไม่ได้ ก็เลยต้องย้ายมาอยู่ที่บรรพต มาอยู่กับป้า พี่สาวพ่อค่ะ
แล้วทำอะไรบ้างที่นี่
ก็รับจ้างต่อ รับจ้างเหมาทำต่อเติมบ้านนะคะ รับจ้างค่ะ แล้วก็เติมน้ำมันเป็นเด็กปั๊มค่ะ
แล้วลูกกับน้องอะคะใครดูแล
ก็เปลี่ยนกันค่ะ บางทีก็ให้ป้าดู บางทีก็เลี้ยงเอง บางทีก็น้องค่ะ ช่วงนี้ปิดเทอมก็ให้น้องช่วยเลี้ยงค่ะ แล้วก็ออกไปทำงานกันกับลุงกับป้าค่ะ
แล้วตอนก็คือหลักๆเลยก็คือรายได้จากลุงกับป้า
ค่ะ
แล้วพอไหมคะรายได้
ก็ <chuckles> ไม่พอ <chuckles>
แล้วค่าพวกค่านมลูกอะทำไง
นมลูกก็บางทีก็ครูที่โรงเรียนเขาก็ เอานมใส่ถุงกลับจากโรงเรียนเอามาให้ค่ะ เอามาช่วย
แล้วมี
ค่านม
นมอย่างอื่นไหม
ก็ ถ้าไม่มีก็ซื้อนมมะลิค่ะ ให้น้องกินค่ะ นมกระป๋องนมข้นนะคะ
เมื่อถามถึงคดีความยังไม่มีความคืบหน้า ทั้งที่แจ้งความแล้วที่สภ.หนองปริง ตำบลหนองปริง อำเภอเมืองนครสวรรค์ มีเพียงหมายจับระบุชื่อคนร้าย แต่อย่างไร้วี่แวว ส่วนสามีได้รับพระราชทานอภัยโทษ ออกจากเรือนจำเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แต่ทราบข่าวภรรยารับไม่ได้จึงหลบหน้าหนี
เหตุเกิดที่หนองปิงค่ะ เพราะว่าตอนน้ำท่วมหนูไปพายเรือในตัวตลาดแล้วมันไม่มีที่พักตอนนั้นน้ำท่วมหมดตลาดอะค่ะ มีแค่ ตามโรงเรียน แถวประชานุเคราะห์อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เขากบ หนูก็เลยต้องไปพักที่หนองปิง
เป็นบ้านเขาเหรอ
เป็นบ้านเขาค่ะ เพราะว่าป้าเขาไปรับจ้างขูดปลาที่หนองปิง ค่ะ หนูก็ไปรับจ้างพายเรือแล้วไปขออาศัยเขานอน ค่ะ
แล้วทางฝั่งของบ้านเขา
เขา ฝั่งบ้านเขาเขาก็ไม่รับผิดชอบอะไรเขาเข้าข้างลูกเขา
แล้วสามีของปุ๋ยอะคะ
สามีก็เขา ออกจากไอ้นี่มาแล้วอะเรือนจำมาแล้ว แล้วเขาก็รับไม่ได้เขาไปอยู่กับแม่เขา
แม้ยากแค้นคอยบั่นทอนจนน้ำตาริน ก็จะก้มหน้าเลี้ยงดูไม่มีวันทิ้งลูกและน้อง ให้ต้องเคว้ง หรือว่ายกให้ใครเป็นอันขาด